สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Complete ที วี และเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมไก่โต้งอีกแล้วกับวิธีการเซตมาโครแบบอัดสดบนคีย์บอร์ด Razer Black Widow Ultimate หรือ คีย์บอร์ดตระกูล Razer ทุกรุ่นเลยนะครับที่รองรับการเซตมาโครนะครับผมสำหรับเพื่อนๆเนี่ยแรกๆซื้อมาอาจจะแทบไม่ได้ใช้เลย หรืออาจจะเข้าไปเซตในตัวโปรแกรม วันนี้นะครับผมจะมาสอนการอัดมาโครแบบสดๆบนคีย์บอร์ดไปดูเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงวิธีการติดตั้งมาโครแบบอัดสดนะฮะผมบนคีย์บอร์ด Black Widow Ultimate วิธีการทำก็เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดไหนของ Razer ก็ตาม อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นเกม Arcade นะฮะแนวเกม Arcade ปุ๊บก็จะแบบว่า หนึ่ง สอง สาม เอ็กซ์ โอ หรือ แซด เอ็กซ์ สมมุตินะอันนี้ผมสมมุติเอา เพื่อนๆก็กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตามด้วย เอฟ เก้า ปุ๊บ ไฟสถานะเนี่ยก็จะบอกปุ่มมาโครว่าตอนนี้ระบบเนี่ยเปิดรับการเซตมาโครไว้ละ สมมุติเพื่อนๆกด combo กันปุ่ม หนึ่ง สอง สาม แซด เอ็กซ์ อ่าผมก็จะทำการกดปุ่ม หนึ่ง สอง สาม แซด เอ็กซ์ นะครับพอเพื่อนๆมั่นใจว่ากดปุ่มมาโครสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็กดปุ่มฟังก์ชัน ผสมกับปุ่ม เอฟ เก้า นะครับแล้วไฟแสดงผลเนี่ยตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ามันกระพริบ นะครับมันเป็นการแบบว่า ถามว่าเราจะเอาไอ้ปุ่มมาโครทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่ปุ่มไหน ผมจะเซตไว้ที่ปุ่ม A แล้วกันนะครับผม กดปุ๊บ โอเค ก็ไฟแสดงผลก็จะหายไปส่วนตอนนี้เรามาดูในส่วนของโปรแกรมกันดีกว่า โอเคครับพอเรากดปุ่มมาโครเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้ามาดูในหน้าต่างมาโครของโปรแกรม Synapse สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็จากการที่เราเปิดอัดมาโครเนี่ยระบบก็จะรันไปว่าเป็นมาโครหนึ่ง new macro หนึ่งนะฮะสำหรับปุ่มเมื่อกี้ไปก็กดเป็นหนึ่ง สองจะมาเป็นคู่ฮะก็ เข้าแล้วก็ตอบสนองออกไปจะมาเป็นคู่ฮะหนึ่งปุ่ม จะแสดงหนึ่งคู่นะฮะ สอง สาม สามคู่นี้แล้วก็ Z Z X นะครับ X ก็จะมีสองตัว โอเคครับพอเราแสดงผลเสร็จแล้วเนี่ย เอาที่จริงอัดสดบนคีย์บอร์ดเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องมาเปิดดูหรอกจริงๆก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะระบบก็จะทำการเซตไว้อย่างที่เราทำเมื่อกี้ โอเคอันนี้ผมเข้าตัวโปรแกรมมาเพื่อให้เรารู้เฉยๆว่ามัน เซตเป็นยังไงนะฮะอ่าอย่างเมื่อกี้ผมเซตไว้ที่ปุ่ม A นะฮะปุ่ม A ก็จะแสดงผลว่า new macro หนึ่ง นะครับผม อ่าก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ combo set เกม Arcade เซตนี้เอาเป็นว่า ชนะทุกตาแน่นอนครับผม เป็นยังไงบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเซตมาโครแบบอัดสดบน Synapse สองจุดศูนย์ นะครับผม รูปแบบมาโครเนี่ยไม่ไม่ fix นะฮะว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเราจะกดอะไรที่มันจะตอบสนองเกมของเรานะครับผม ส่วน combo นั้นเนี่ยก็มีหลาย combo ฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะ create จะสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในเกมได้เลยครับผมไม่มีข้อจำกัดนะครับในการตั้งมาโครเอาละครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับกับวิธีการใช้งานของ Razer Black Widow Ultimate หรือตระกูล Razer ทุกตัวที่สามารถเซตมาโครได้ เอาละครับสำหรับข้อมูลและการรีวิวสินค้าตัวอื่นๆนั้นเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับผมขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ
Ashamed. You want to point your finger, but there's no one else to blame. There's no one else to blame.